ชาวชุมชนบ้านบางตาแผ่นได้สืบทอดภูมิปัญญาด้านการจักสานมาเป็นเวลานาน มีการนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิม และเมื่อว่างเว้นจากการทำเกษตร ชาวบ้านก็จะหันมาทำงานจักสานผักตบชวาเป็นรายได้เสริม มีการรวมกลุ่มกันในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน ช่วยกันจักช่วยกันสานถักทอ ทำให้วันนี้ผักตบชวาวัชพืชไร้ค่ากลายมาเป็นงานหัตถกรรมทำเงิน เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ชาวบ้านบ้านบางตาแผ่นต่างภาคภูมิใจ
คือไม่อยากรายได้เพิ่มอะค่ะเราเป็นชาวนาชาวสวนนะคะทำนากับทำสวน แล้วก็รายได้มันก็น้อยบางปีหนูกัดบางปีฝนแรงบางปีน้ำท่วม นะคะมันก็จะมี อุทกภัยมาเรื่อยๆก็เลยเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมจักสานพอดีพอได้วัตถุดิบเป็นผักตบชวาพอการล้มกลุ่มนี่ทีแรกมันก็ไม่จริงจังอะไรนะคะไม่คิดว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรพอตั้งตอนหลังเนี่ยเราอบรมเรารู้เราได้ช่วยเพื่อนได้สอนเขาทำเสร็จแล้วเราก็มีอาชีพมีรายได้เพิ่มช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
นี่ในส่วนของธกสเองนะคะก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ซึ่งธกสได้เข้ามาสนับสนุนในรูปแบบในการจัดตั้งกลุ่มตรงนี้เพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองในขณะเดียวกันนั้นเราก็จะเข้ามาบูรณาการในเรื่องของการทำแผนชุมชน
ครับ อืม
นะคะการทำบัญชีครัวเรือนตรงนี้เพื่อจะสอนให้เขาทำบัญชีครัวเรือน
ด้วยลวดลายที่สวยงามและฝีมือที่ประณีต บวกกับการพัฒนารูปแบบให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ ทำให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์หัตถกรรมเครื่องจักสานผักตบชวาบ้านบางตาแผ่น เป็นที่ต้องการของตลาดผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ นับเป็นตัวอย่างของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างสรรค์ต่อยอด สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน